สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง trnr01Channel ลุงเนตรจะ น้องเนตรจะไปเอา ลูกชายพ่อ ไปสู่อิสรภาพครับ พี่เก๋าของเรานั่นเอง อ่าก่อนอื่นต้องอธิบายให้ฟังก่อนนะครับปลาเม่นหรือปลาแรด พ่อเลี้ยงมาตั้งแต่ผมอายุสิบ อ่าสิบหกสิบเจ็ดปีนะ อายุเขาก็เยอะแล้วแหละ ตั้งแต่น้องโฟกัสยังไม่เกิด ตั้งแต่น้องๆยังไม่มีครอบครัวสักคนนะ ตั้งแต่น้องชายผมอ่าน้องจ๋อมมันยังเรียนอยู่ป สี่ ป สาม ป สี่ ป ห้าโรงเรียนจำปาทองอยู่ ยี่สิบปีได้แล้วปลาตัวเนี้ยท่านผู้ชมคอยดูนะว่ามันจะตัวเล็กตัวตัวใหญ่ขนาดไหน ยี่สิบปีขึ้นครับท่านผู้ชม ตอนนี้น้องกำลังจะปล่อยน้ำอยู่นะ ซึ่งเราก็เตรียมแหมา ผมย้ายผมย้ายเข้ามา ไว้ในโอ่ง ซึ่งซ่อมแซมบ่อปูนหลังบ้าน ตอนนี้ก็คือ น้ำในบ่อเนี่ยเนี่ยน้ำในบ่อมันเยอะแล้ว ผมก็จะเอาเขาลงในนี้เนาะ น้ำในบ่อเยอะแล้ว เต็มแล้วไม่รั่วแล้วเมื่อก่อนเขารั่วนะ จะเอาพี่เก๋าลงในนี้ท่านผู้ชม น้ำเขียวปี กว้างด้วย อ่ะไปไปดูกัน ถุงเงินวิ่งลูกถุงเงิน ไปดูน้อง พี่เบิร์ดคนเทาๆกำลังปล่อยน้ำอยู่นะ ประตูนี้ก็เปิดเองปิดเองได้หลอนแล้ว นักแล้วแหล่แหล่ยับนักแล้ว เปิดได้ยังไหมน้อง เออสวย ผมจะเอากระเบื้องวางไว้แล้วก็เอาปลาทาบให้ดูว่ามันตัวใหญ่ขนาดไหนนะท่านผู้ชม อันนี้แหเรา โอ้หัวแตกหลักหลักเข้าไปจะไปหัวละอีแตก
ว่ากูทั่วแต่กูมึงมีคนทั่วนะกู
หัวพี่ไก่ หัวพี่ไก่ชน
ย่ำได้ย่ำนั่น
เอ้ยจะจะถ้าปล่อยหมดไม่ได้นะ
เออ
แต่
น้ำจังหวัดขอนอง เอาแฮมะ
อ่าโอเคโอเคใส่เอาอย่างนั้นไปเลย เดี๋ยวพี่เตรียมอันนี้มา
โอ้ เอาอัน อันนั้นมาปวดไปบอนขึ้นก้นไปเนาะ
อ้าวท่านผู้ชมผมตั้งกล้องดีกว่านะผมว่าตั้งกล้องมันจะดีกว่า
โอ้
ฮบฮบทิ้งเลยฮบฮบจังหน่อย ผมจะเอาอะไรตั้งกล้องดีวะท่านผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ได้ถอยรถมานี่เนาะ เพราะตอนเอาเอามันจะได้ช่วยกันไง อ่ะตรงนี้น่าจะได้อยู่เนาะเอาอะไรตั้งดีวะ
ป้ากันเลยก็มาหลอกบอล
เดี๋ยวผมดูก่อนตั้งได้ป่ะ ขออภัยนะกล้องอาจจะสั่นเพราะผมกำลังหาที่ตั้งกล้อง เดี๋ยวพอปลาลงมาค่อยไปชมท่านผู้ชมตอนนี้กำลังอ่าน่าจะได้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  อู้แดดร้อนกล้องมันจะตัดหรือเปล่าวะ กล้องตัดนะเนี่ยแดดร้อนเนี่ยไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้ความร้อนขึ้นก็ ดับปุ๊บไปเลยนะ ไม่ได้ครับ ผมกลัวกล้องมันตัดได้ไม่ได้ภาพสวยๆนะ กลัวกล้องเขาตัด
ว่าน้ำมันมันเหม็นไหน อืม น้ำมันเหม็น
น้ำใบไม้มันเน่าด้วยเอาใบมันลงไงวันนั้นน่ะพี่เอาใบมันลงเยอะเกินไป เขาจะเมื่อเขาจะเป็น กินผักนะเขาไม่กินเนื้อ ซึ่งผมเอาใบมันลงเยอะเกินไป เราจะจับ เราจะจับด้วยวิธีการเอาแห ลงไปข้างล่างแล้วก็ เอาคนละฝ่าย อุ้มขึ้นมาเลย
เอ้ย อยู่บนกลางเด้อ
แต่ว่าเอายากนะ <laughs> มันเขาตัวใหญ่
ไปน้ำขวาง
ผมก็ต้องช่วยน้องเนาะ มีพี่ไก่ฮัมซิ่งแล้วก็พี่เบิร์ดคนเทาๆ ทีมงานทะลุนรกของเรา น้ำหอมที่ไหน
เพราะว่ามันจะ
ถ้าเป็นด่างแล้วกุ้งห้องนะแต่เก่า
เนาะ
มันบ่มี มันอยู่บ้านที่จะมี
คนต้องได้ลงแล้วเนี่ยมันจะไปฮุบไป
แรงมันแบบ
ฮุบเข้ามัน
พอดีเลยที่เดินจากทางนี้เออ
มาเลยมาเลย
ห้ามไม่ได้ห้ามมันหลุดได้แหละต้องตุ้มทีมเรื่อยๆให้มันขึ้นจอม
โอ้ย มาคนเนี่ยกู
ไม่ถูกตัวนะชวนเลยเอาลูกแง่เอาลูกแง่ลงใต้แล้วก็จับยกขึ้นตักจะมันโดดตรงนั้นสองคนเลย ปิดกล้องมันติดนี้ ผมบันทึกหรือยัง อ๋อบันทึกอยู่กำลังบันทึกภาพอยู่ ตัวใหญ่ท่านผู้ชมตัวใหญ่มากคิดว่าปลายี่สิบปีอ่ะยี่สิบยี่สิบกว่าปีคิดดูแล้วกัน พี่เก๋าพี่เก๋า เขาชื่อว่าพี่เก๋า ลูกชายพ่อนั่น เดี๋ยวจะได้รับชมพร้อมกันเนาะ เรากำลังจะเคลื่อนย้ายเขาไปอยู่สถานที่ที่กว้างๆสบายๆเขาอยู่แคบเกินไป พ่อแกรักเหมือนลูก เป็นสัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงอีกชนิดหนึ่งแต่ว่าตัวใหญ่มากใหญ่จริงๆไม่ได้โม้ ได้หรือยังไม่รู้ แต่กระมังอันใหญ่ๆนี่ผมว่าน่าจะใส่ไม่ได้นะ แต่ว่าถ้าขนาดแผ่นกระเบื้องผมว่ายังเต็มกระเบื้องพอดี
อะไรมั่งเลยเนี่ย
ฮะ ลอง
ดึงไม่เลย ตุ่มมา ตุ่มผ้า ถึงแล้วเนาะ ไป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 
ขึ้นมาแล้วท่านผู้ชม โอ้ไปเลยไปนู่นเลย โอ้มันเด่นมันเด่น พี่เก๋าอย่าดิ้นเก๋าเก๋าจะไปอิสรภาพ อือหือ อือหือ อย่าดิ้นอย่าดิ้น ไปไปจะถึงแท้งน้ำละ ตอนถึงแท้งนี่แหละต้องช่วยกันปลด บ่สันมันเอาถึงแหไปแน่นอน snapshot ยังไงวะ ถ่ายไม่ได้เว้ย เนี่ยท่านผู้ชม เต็มกระมังหมดเลย
อ้วนของมันพร้อมมัน พร้อมมัน
มันก็ หอมแง่จักหน่อยอยู่ นี่ครับตัวเหลืองชิบเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สู้สู้
ถ่ายยังไงวะ
นั่งก่อนนั่งก่อนลูกโอ้
อือพี่เก๋าครับ
พี่เขานานแล้วนี่สิบกว่าปีแล้วเนี่ย
ตัวเท่า
มาผอมผอมมันผอม
ไหนใช้ใช้ใช้
ตัวใหญ่มากดูปากเขา
โอ้แดงอีกต่างหาก
มันผอมผอมซื่อๆเด่นหาง
นี่ครับ โอ้ลงน้ำอิสระเก๋าเอ้ยทีนี้
ว่าว่าว่า
จะได้ว่ายน้ำดีๆระวังแผงหลังมันนะ
โอ้โห โอ้พ่อจะเอาลงน้ำลูกน้ำโอ้
โอ้โหนู่นนู่นตัวอย่างใหญ่ใหญ่กว่าพ่ออีก
มันโดดลงฟังน้ำใครอยู่ได้มัน
โอ้
โอเค
โดดลง
ไปลงลูกลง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 
ไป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 ลูกไปไปเอ
อ้าวไปแล้วอิสระเสรี
อ
อยู่กับข้างบักอือเฮาแล้ว
น้ำหอมพวกเอา
น้ำตรงนี้ลึก
มันลำมันนะหมาว่ามันจะสูงมันมัน
เบาะลึกนะท่านผู้ชมลึกมาก
บัดนี้
ลึกแบบถ่วมหัวยืนมือพุ่นละ
ปาดออกแดงจึ้งพึ่ง
อืม
สิบกว่าปีเนาะ
โอ้แต่ว่าสบายแล้วล่ะบัน
แสดงว่ามันมันมันแก่
แต่คุณเดชวิชาธรรม
โอ้
มันกินมันกินเจ
สันติ
เขาเป็นฤาษีนะเขาไม่กินเนื้อเขากินแต่ผัก
เว้นนักบาทนี่ตายอย่างเงี้ยเด็กบาท
แต่ว่าตัวใหญ่ ล่าง
เดี๋ยวล่างอ้างนะที่แบบโอ้
เนี่ยเขาอยู่ในนี้ท่านผู้ชม อ่างนี่ประมาณ หนึ่งสอง
จึงมันต้องทำ
สามเมตร
ก่อนได้วัดทางนั้น
ความกว้างประมาณสามเมตรความยาวก็ประมาณหกเมตรโอเคครับท่านผู้ชม ไปล้างแหล้างอะไรก็ เดี๋ยวค่อยมาดูเวลาเอาอาหารให้เขา อืม เนี่ยครับอยู่ในอ่างฟักทองนี่แหละในนี่แหละ สบายแล้วเขาบานนี่จากอยู่ในโอ่งแคบๆมาโดนเพราะว่ามันซ่อมอ่างเนาะ มันเออ เราซ่อมอ่าง ผมมันรั่วผมก็เลย ซ่อมทีนี้น้ำก็เยอะน้ำก็เต็มแล้วโอเคท่านผู้ชม
ประมาณสี่ประมาณสี่โตห้าโตเนี่ย
ตัวใหญ่มาก
อาหาร
เขาจะกินใบบอน ใบทุ่นใบบอนเนาะ ไปแล้วบ่ทันได้ขึ้นอยู่แสดงว่าไป อยู่ในนี้ละ
เบิ่งแล้วจะเป็นบก
เดี๋ยวก็รอดูเขาขึ้น คิดดูกระมังใหญ่นี่คนเข้าไปนั่งได้ใส่มันไม่เต็ม
อันถึงหารุ่นนี้
จนเหลือง
บายบาย
หัวแดงจึงครึ่งเลยเนาะเสียดายแต่มันบ่มีกล้องแบบว่าบันทึกภาพนิ่งไว้ เรียบร้อยครับพี่เก๋าของเรา ย้ายลงสู่อ่างน้ำตัวใหญ่กว่าถุงเงินสามเท่าท่านผู้ชม ใหญ่กว่าถุงเงินเยอะ โอเคครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ trnr01Channel ด้วยนะครับผม พี่เก๋าพี่เก๋าชื่อเขาพี่เก๋า ยี่สิบกว่าปีแล้วนะท่านผู้ชมมันอ่ะ โอเค อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับผม